สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มพลังดีมาที่เขาใหญ่โคราชนะครับ สถานที่แห่งหนึ่งนั่นก็คือซูกาเวียคาเฟ่ วันนี้เราจะมาศึกษากันนะครับว่าหญ้าหวานเป็นผลิตภัณฑ์ทดแทนน้ำตาล ซึ่งเรารู้สึกว่าการกินน้ำตาลมากๆนี่มีแต่โทษในร่างกายนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าที่นี่มีบริการอะไรกันบ้าง และหญ้าหวานมีคุณสมบัติอย่างไร ตามมาเลยครับ
ยินดีต้อนรับสู่ซูกาเวียนะคะ เดี๋ยวเราพาเดินชมสวนกันไปด้วยกันนะคะ ดูซิว่าในสวนเรามีอะไรบ้างค่ะ ก็ทางด้านนี้นะคะจะเป็นกระท่อมนะคะที่เป็นที่พักคนงาน อันนี้ก็จะมีสวนไผ่นะคะ กอไผ่นี้ปลูกเอาไว้นานแล้ว เดินตามมาข้างหลังเลยค่ะ ดูซิวันนี้เขาเอาแพะออกไปหรือยัง
สวัสดีครับ คนไหนเป็นจ่าฝูง คนไหนครับ อันนี้ต้องจ่าฝูงใช่ไหม โอเคจ่าฝูงจ่าฝูง
ที่เราเห็นเป็นต้นเล็กๆอยู่เนี่ยนะคะ ก็คือหญ้าหวาน ระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนหลังจากที่ปลูกนะคะ ก็คือเริ่มเก็บผลผลิตได้ ก็เก็บได้สักประมาณหนึ่งปีนะคะ ก็ต้องมาลงใหม่ เพื่อที่ว่าให้ใบมันยังคงดีอยู่เหมือนเดิมนะคะ
ทำกับข้าวได้เลยไหมครับ
ใช่ค่ะ ใบเอาไปทำกับข้าวได้เลย
แทนน้ำตาลไปแทนน้ำตาลไปได้เลย
ค่ะ แทนน้ำตาลได้เลยค่ะ ไปทำพวกกะเพรากรอบมาค่ะ ก็ทอดกรอบแล้วก็โรยหน้า
อร่อย
แต่ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าโรยเยอะอ่ะมันก็คือจะหวานหวานหวานจนขมเลยค่ะ
หวานแบบ
ใช่ค่ะ มันหวานเกิน
นี่
<laughs> ตรงนี้ก็อุโมงค์ไม้ไผ่นะคะ เพื่อความร่มเย็นนะคะ รู้สึกว่าเย็นสบายค่ะ ฝั่งทางนู้นก็มีต้นขี้เหล็กนะคะ ต้นขี้เหล็กต้นใหญ่ๆสองต้นทางด้านเนี่ยค่ะ มัลเบอรี่หมดไปแล้ว เก๊กฮวยเก็บหมดแล้ว
มีชะอมด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ชะอมจะปลูกเป็นดงเลยค่ะ
เก๊กฮวยมีกี่แบบ ที่เหลืองๆนี่คือเก๊กฮวยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ต้นค่ะ
อ๋อเนี่ยเนี่ยตรงเป็นดอกค่ะ
แปลงใกล้ๆแปลงน้อยๆเนี่ยค่ะ
ค่ะ
คือหญ้าหวาน อันนี้จะเป็นแปลงทดลองนะคะ ไม่ใช่แปลงที่เราปลูกขาย เด็ดชิมได้เลย
ใบ ใบแค่นี้ หวานค่ะ หวานมันมีรสชาติแบบยังไงสักอย่างหนึ่งอะแต่ว่ามันมันมันหวานที่เป็นผักอ่ะมันไม่ได้หวานน้ำตาลกินเป็นช่อเลยนี่กินใบเดียว
เดี๋ยวซับเดี๋ยว ต้องล้าง แต่มันมันไม่หวานเหมือนน้ำ นะคะหวานจริงด้วย หวานจริงๆค่ะ มันไม่หวานเหมือนน้ำตาลนะคะมันหวานแบบละมุนค่ะ
หวานจริงนะเนี่ย ถึงสี่สิบห้าวันพวกหนูจะ
แล้วแล้วนี่กี่วัน
พวกหนูตัด อันนี้น่าจะได้เพิ่งตัดไปสิบห้าวัน
ไม้ดอกจะอยู่ทางฝั่งขวามือนะคะ จะเป็นไม้ที่มีใบเป็นสีๆอะค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าลงดอกไม้ ก็ต้องคอยเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆ แต่ถ้าลงแบบนี้มันก็อยู่ได้ตลอดปี
อันนี้มีขายด้วยไหมครับ
ใครอยากได้ไม้อะไรแจ้งได้ค่ะ เรารับเป็น pre-order อย่างเดียว
ส่วนมากจะเป็น
ที่นี่กลางคืนจะมีกระต่ายป่าด้วยนะคะ ถ้าใครตาดีก็จะมองเห็น ก็จะมีเขายายเที่ยงนะคะที่มองเห็น ระวังนะคะ ขึ้นแล้วเสียวนะคะ บันไดสวรรค์
ไปกันร้อยห้าสิบห้าใช่ไหม
<laughs> ถ้าเกิดว่ามีลูกค้าเข้ามาชม อยากจะพาลูกหลานเด็กๆมาเลี้ยงแพะก็มาที่โซนนี้ได้ค่ะ คนจะชอบมากางเต็นท์ที่ตรงนี้ เพราะว่ามันร่มรื่นดี เราก็จะทำซิงค์เอาไว้ให้ล้างนะคะ แล้วก็มีก่อไฟได้ ถ้ามองขึ้นไปบนเนินนะคะ อันนั้นก็คือจะเป็นซูกาเวียคาเฟ่นะคะ ออกแบบมาเป็นรูปใบไม้ เพื่อที่ว่าเป็นสัญลักษณ์ของตัวหญ้าหวานค่ะ เขาวงกตจะทางเข้าอยู่ทางด้านนี้นะคะ ก็จะอยู่ถ้ามองจากร้านกาแฟไปอะค่ะ ก็จะทะแยงมุมไปจนถึงลานกางเต็นท์ ตอนเย็นๆจะอากาศค่อนข้างดีหลังสี่โมงเย็นแล้วอะค่ะ ว่าแดดจะเริ่มเบาๆ ถ้าใครเข่าดีหน่อยก็มาวิ่งเล่นตรงนี้ได้นะคะ เด็กๆชอบมาวิ่งเล่นแถวนี้ค่ะ แล้วก็ลงขั้นบันไดเขาลงไป ขึ้นไปชมวิวจากชั้นสองอะค่ะ จะมองเห็นทั้งทั้งสวน ชมสวนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็คือเข้ามาพักร้อนที่ร้านกาแฟนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะได้เห็นผลิตผลของหญ้าหวานที่เราปลูกกันเอาไว้ด้วยค่ะ เชิญด้านในเลยค่ะ เป็นพวกชาสมุนไพรนะคะ ชาที่ขายดีของเราก็คือจะเป็น classic tea อันนี้จะมีสมุนไพร สองสาม ชนิดที่เรารวมกัน ก็จะมีพวกใบมิ้นท์ตะไคร้นะคะ เก๊กฮวย แล้วก็หญ้าหวานนะคะ จะเป็นหวานธรรมชาติไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีพวกชามะตูมนะคะ ถ้าใครอยากลองหญ้าหวานล้วนก็มีชาใบหญ้าหวานนะคะ เอ่อชาขิงอันนี้ก็อร่อยค่ะ ชุ่มคอดี คุณสมบัติอย่างหนึ่งของหญ้าหวานนะคะ ก็คือทำให้ชุ่มคอ ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกร้อนๆเอ่อคอแห้งนะคะ ทานใบหญ้าหวานเข้าไปหรือว่าดื่มชาหญ้าหวานเนี่ยจะรู้สึกชุ่มชื่นขึ้นมาทันที พวกนี้เราปลูกเองหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกอัญชันค่ะ ตะไคร้นะคะเอ่อดอกเก๊กฮวย อันนี้จะเป็นไซรัปค่ะ จากหญ้าหวานก็คือสามารถที่จะเอาไปใส่กาแฟใส่อาหารได้เลยค่ะพวกนี้ก็คือส่วนหนึ่งในการสกัดสารหวานนะคะ ก็คือจะต้องใช้แอลกอฮอล์นะคะ ซึ่งแอลกอฮอล์จะต้องเป็น food grade นะคะ ก็คือเอทานอลที่เป็น food grade ก็คือนำมาแปรรูปนะคะ เอามาผสมใหม่ให้เป็นแอลกอฮอล์ล้างมือหรือว่าเจลล้างมือนะคะ ช่วงโควิดที่ทุกคนตามหาเจลแอลกอฮอล์กันอยู่เรามีค่ะ พยายามที่จะทำให้เป็น zero waste นะกากใบหญ้าหวานนะคะกำลังพัฒนาให้เป็นพวกสครับสครับผิว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้กลุ่มพลังดีนะคะ ก็ได้มีโอกาสมาที่ไร่ซูกาเวียนะคะควรทางดรฝันช่วยอธิบายให้ทางพวกเรารับทราบ
ค่ะ ได้เลยค่ะว่าสตีเวียบวกกับ sugar นะคะ ก็เลยรวมกันกลายเป็นซูกาเวีย ก็คือจะเป็นการหวานแบบธรรมชาติ แต่ว่าไม่มีแคลอรี่ค่ะ ทุกอย่างก็คือปลูกจากหญ้าหวานนะคะ เมื่อกี้นี้เราลงไปชมไร่หญ้าหวานเรียบร้อยแล้วนะคะ ตามกรรมวิธีของเราเนี่ยพอปลูกหญ้าหวานเสร็จเราก็จะเอาใบเนี่ยค่ะมาตากแห้ง ลองดมใบหญ้าหวานของเราดูได้ จะไม่มีกลิ่นหืนนะคะ กลิ่นจะหอม กลิ่นจะเป็นชาสตีเวียก็คือจะเป็นพันธุ์ของซูกาเวียนะคะ เป็นพันธุ์ของหญ้าหวานค่ะจะเรียกว่าสตีเวีย
และมารวมกับชูก้ากลายเป็นซูกาเวีย
ส่วน ใช่ค่ะ ใบเนี่ยพอเราเก็บจากสวนแล้วเราก็จะคือเอาไปล้างนะคะ ไปล้างทำความสะอาดแล้วก็ตากแห้งนะคะ ตากแห้งด้วยโรงงานแสงอาทิตย์ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็คือจะเอามาสกัดเป็นสารหวานนะคะ เพราะว่าใบเนี่ยทำได้อย่างมากก็คือเป็นชา หรือว่าถ้าจะเอาไปผัดกะเพราไปทอดกรอบอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ แต่ว่าการที่เรามาสกัดเป็นผงแล้วเนี่ยจะไปทำได้หลากหลายมากกว่า ขั้นตอนการสกัดก็คือเหมือนการสกัดสมุนไพรโดยทั่วไปนะคะ ต้องเข้าเครื่องกลั่นนะคะ กลั่นเอาสารหวานออก อันนี้ก็คือหลังจากกลั่นเสร็จก็ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็คือจะเข้าเครื่อง rotary evaporator นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการทำให้มันเป็นผงผงฝอยนะคะนะคะ อันนี้จะดูเหมือนเป็นแป้งเลย สังเกตดูว่าสีจะเปลี่ยนไปนะคะ จากที่เป็นน้ำตาลมาเป็นสีนวลๆแล้วก็เป็นขาวสนิท อันนี้ก็คือพร้อมที่จะชงได้หมดทุกอย่างนะคะ เราก็จะบรรจุเป็น ซองแบบนี้หนึ่งซองหนึ่งซองเล็ก อันนี้ก็คือจะเทียบเท่ากับน้ำตาลหนึ่งช้อนชา นะคะแต่ว่าไม่มีแคลอรี่เลยนะคะศูนย์แคลอรี่ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นเบาหวานหรือว่าคนที่อยากจะลดน้ำหนักสามารถนำไปใช้ปรุงอาหารได้เลยค่ะ สามารถทนความร้อนในการที่จะทำกับข้าวได้ ส่วนใบบางคนก็ไม่ได้อยากใช้เป็นสารสกัด เราก็จะเอาใบมาทำเป็นชานะคะ เป็นชาหญ้าหวาน อันนี้จะเป็น classic tea ของเราที่ทุกคนจะชอบ เพราะว่าจะมีทั้งตะไคร้ เอ่อเก๊กฮวยนะคะ รวมอยู่ในนี้ใบมิ้นท์ค่ะ ทุกอย่างเราปลูกเองนะคะ ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำทำเองหมดทุกอย่าง ไร่ของเราก็ได้ certify เป็นออร์แกนิกนะคะ ปลอดสารพิษ ก็ขั้นตอนการพัฒนาสายพันธุ์หญ้าหวานของเราเนี่ยนะคะ ก็คือใช้วิธีธรรมชาติหมดเลย เราจะใช้วิธีการ selection เอา ก็คือปลูกหญ้าหวานเป็นพันๆต้นนะคะ แล้วก็ชิม จนกว่าเราจะคิดว่ารสชาติเนี้ยได้ที่เป็นรสชาติที่ดีกลิ่นดีนะคะ ก็เลือกเอาอันเนี้ยมาขยายพันธุ์ต่อ
ใช้ระยะเวลานานนะคะกว่าที่เราจะเก็บ ใบได้
ค่ะ ก็ประมาณหลังจากที่เราปลูกแล้วเนี่ยค่ะ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า วันก็จะเริ่มตัดใบได้นะคะ
แล้วลักษณะเวลาเราตัดใบออกเนี่ยต้นเราต้องทำลายทิ้งหรือมันจะแตก
ไม่ต้องค่ะ เราก็ตัดไปเรื่อยๆ ถ้าสังเกตลักษณะต้นของเราจะเป็นเหมือนพุ่มพุ่มไม้เล็กๆ กอไม้เล็กๆ อันนึงนะคะ เราก็คือตัดไปเรื่อยๆ แต่ว่าตัดได้ไปสักประมาณหนึ่งปีนะคะ ก็ต้องปลูกใหม่
การปลูกนี้ใช้วิธีการเม็ดหรือว่า
เพาะชำ
ส่วนใหญ่เราจะใช้เป็นวิธีการเพาะชำเอามากกว่าค่ะ เพราะว่าเวลาที่มาเป็นเมล็ดแล้วเนี่ยอาจจะกลายพันธุ์ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการเพาะชำมันจะยังคงเป็นต้นเดิมอยู่
ตะกี้ที่เราลงไปดูที่ในส่วนของหญ้าหวานนะคะ ได้ลองชิมใบสดดู ตอนแรกอ่ะก็จะมีรสชาติหวาน แล้วก็มีอม ขมๆนิดนึงขมๆนิดนึง
ขมขม ใช่ค่ะ
ค่ะพอนานๆเข้าไปเนี่ยรสของความหวานมันยังมีอยู่ที่ลิ้นอยู่เลยนะคะแม้
ใช่ค่ะ
กระทั่งแบบเหมือนกับผ่านมาใช่ผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมงก็ยังอร่อยอยู่ตะกี้
ผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็ลองชิมใบแห้งอยู่ ก็มีมีรสเดียวกับ คือไม่ได้แตกต่างไปกับใบสดเลย
ใบสด
มีความรู้สึกว่า
ใช่ค่ะ
จริง
ใบแห้งหวานกว่า
ใช่
เอ่อจริงๆแล้วใบแห้งกับใบสดที่เราชิมเมื่อกี้เนี่ยค่ะ คนละสายพันธุ์กัน
อ๋อ
นะคะ เพราะว่าด้านล่างเนี่ยจะเป็นเอ่อแปลงทดลองนะคะ ไร่จริงที่ปลูกที่เราเอ่อผลิตขายเนี่ยจะอยู่ด้านใน
ทำมาเป็นพัน อ๋อ
นะคะ ซึ่งความหวานเราจะสังเกตเห็นว่าความหวานมันจะแตกต่างกันนิดนึง
แตกต่างกัน
ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นรสนะคะ ถ้าเป็นเอ่อแปลงทดลองนะคะ จะมีรสเฟื่อนมากกว่าใบแห้งที่เรา คัดมาแล้วอีกข้อหนึ่งสรรพคุณดีของหญ้าหวานเนี่ยค่ะก็คือลดความดัน นะคะถ้าวันไหนเนี่ยนั่งประชุมแล้วนั่งจิบหญ้าหวานไปสักพักหนึ่งเนี่ยจะเริ่มรู้สึกละ ผ่อนคลายค่ะก็ไร่ของเรานะคะอย่างที่บอกไปเราได้ Certified Organic นะคะทีนี้ทุกอย่างที่เราปลูกในไร่เนี่ยก็คือเก็บกินได้เลยเมื่อกี้นี้มีเห็นเห็นทราบว่าลงไปเก็บมอลเบอรี่จากต้นใช่ไหมคะอ่าชิมได้
อ่าเด็ดจากต้นแล้วอร่อยมาก
ใช่ค่ะก็เอามาทำอาหารทำแปรรูปนะคะต่างๆนานาค่ะ
มีช่องทางการติดต่อได้อย่างไรบ้างคะ
อ๋อ ได้เลยค่ะก็คือถ้าจะสั่งซื้อหญ้าหวานนะคะเข้าเว็บไซต์เราได้นะคะ ซูกาเวีย ดอท คอม หรือว่าสั่งผ่านทาง Facebook ของเราก็ได้ค่ะค้นหาคำว่าซูกาเวียใน Facebook หรือว่า ซูกาเวีย ดอท คอม หน้าเว็บได้เลยค่ะ
ค่ะก็ฝากช่องทางการติดต่อสักครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของซูกาเวียหรือ Facebook นะคะ สามารถพิมพ์ชื่อตามนี้ได้เลยนะคะอย่างถ้าใครสนใจนะคะ ขอเชิญนะคะ เข้าไปดูแล้วก็ไปเยี่ยมชมนะคะ แล้วก็ช่วยอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของไทยด้วย
แต่ถ้าใครว่างนะคะ มาที่นี่เลยค่ะไร่ซูกาเวียเขาใหญ่นะคะเชิญค่ะ
เขาใหญ่
เราอยู่ที่ชั้นสอง ขณะที่เราอยู่ที่ชูกาเวียนะคะ อันนี้เราเราได้มีการ ทำบุญถวายพระเพลไปด้วยเลยนะคะ ตอนเช้าอากาศอยู่ที่ประมาณ สิบแปด องศา เห็นไหมคะ
และยังมีสินค้าผลิตภัณฑ์เกษตรอินทรีย์ที่คุณผู้ชมสามารถมาเด็ดมาหยิบมาชั่งน้ำหนักเป็นของที่ระลึกได้ สิ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือเขาวงกตเข้าไปแล้วหาทางออกให้เจอกันให้เองให้ได้ก็แล้วกัน ไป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 ดูสิจะหากันเจอเปล่า อย่าลืมนะครับใครที่สนใจมาที่เขาใหญ่โคราชมาที่นี่เพื่อที่จะมารู้จักกับหญ้าหวานและที่สำคัญถ้าต้องการที่จะมาพักนะครับนี่เลยเปี่ยมสุขภาพรีสอร์ทรอท่านอยู่วันนี้ผมคนส่งสารและกลุ่มพลังดีต้องขอลาไปแล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ
มองตัวเองวันนี้ความคิดมากมาย สับสนวุ่นวายวนวนเวียนเวียน ออกจากที่เดิมได้เวลาเปลี่ยน โดดออกมา เรียนรู้โลกที่กว้างใหญ่ ไม่ว่าเธอจะเป็นใคร ไม่ว่าเธอจะอยู่ไหน ไม่ว่าเธอ ตัวเล็กหรือใหญ่ เพียงเธอใช้พลังนี้ พลังแห่งความดี พลังนี้ไม่มีหมด พลังแห่งความดีที่มาจากเธอและฉัน รวมพลังจากใจเราเข้าด้วยกัน รวมสร้างสรรค์โลกนี้ด้วยพลังดีของเรา ไม่ว่าเธอจะเป็นใคร ไม่ว่าเธอจะอยู่ไหน ไม่ว่าเธอ ตัวเล็กหรือใหญ่ เพียงเธอใช้พลังนี้ พลังแห่งความดี พลังนี้ไม่มีหมด พลังแห่งความดีที่มาจากเธอและฉัน รวมพลังจากใจเราเข้าด้วยกัน รวมสร้างสรรค์โลกนี้ ด้วยพลังแห่งความดี พลังนี้ไม่มีหมด พลังแห่งความดีที่มาจากเธอและฉัน รวมพลังจากใจเราเข้าด้วยกัน รวมสร้างสรรค์โลกนี้ด้วยพลังดีของเรา